ใครเพิ่งไปไหนเดี๋ยว
น้องๆคนไหนนะคะที่เพิ่งมาถึงนะสนามเสือป่านะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่เข้ามาถึงแล้วสามารถที่จะเดินเข้าไปข้างในงานนะคะมีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นนะคะมีมินิ theater นะคะมีการฉายหนัง 3D นะคะให้น้องๆเข้าไปดูนะคะอย่างเรื่อง Ice Age นะคะแล้วก็น้องๆสามารถที่จะต่อเลโก้นะคะรถยนต์นะคะรถแข่งได้นะคะภายในงานยังมีของแจกให้น้องๆได้สนุกสนานอีกเพียบเลยนะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเดินเข้ามาภายในงานนะและที่สำคัญนะคะไฮไลท์ของงานค่ะจะมีบอลลูนยักษ์นะคะที่จะพาน้องๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
ขึ้นไปเร็ว
เริ่มเล่นตอนเวลา
ยอมแพ้ผู้หญิงได้ไงวะ ขึ้นเร็ว
นี้เป็นเวลา 14 นาฬิกานะคะ
ไหว
4 นาฬิกา 35 นาทีนะคะ
จิ้มตุดจิ้มตุดจิ้มตุด เดินได้ไหมล่ะเดินได้ก็เดินยังไหวยังไหว
ประกาศนะคะประกาศนักเรียนนะคะที่มาจากโครงการศึกษาเสริมนะคะ
เดี๋ยวรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
ป๊อตว่ะ
นักเรียนจากโครงการศึกษาเสริมนะคะให้มาพบอาจารย์
โอ้โหโคตรป๊อตเลยอ่ะ